เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ใน Minecraft EP ที่ 7 แล้วนะผมวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้ผมมีแผนว่าจะทำฟาร์มเหล็กนะครับผมไม่รู้ว่าจะทำทันไหมถ้าว่าไม่ทันก็คงจะเปลี่ยนแบ่งเป็น2 EP นะถ้ามันยาวเกินไปแล้วท่านผู้ชมก็ก่อนจะไปทำฟาร์มเหล็กผมเห็นนั่นไหมท่านผู้ชมเห็นนั่นไหม นั่นนั่นนั่นเห็นอะไรด้านหลังผมไหม เอ้แท่นใหญ่ๆวันนี้เดี๋ยวนอกจากไปทำฟาร์มเหล็กแล้วผมขอไปสำรวจที่นั่นด้วยเลยแล้วกันไม่ได้ผมบอกจะไปสำรวจหลาย EP แล้วแต่ยังไม่ได้ไปสำรวจเลย ตอนนี้ในตัวผมอัปเกรดของพวกนี้ให้มันมี efficiency unbreaking แล้วก็ mending เรียบร้อยแล้วยกเว้นไอ้ diamond sword นะท่านผู้ชมเพราะว่าผมยังไม่ได้ sharpness ผมว่าจะหาอยู่แต่ว่าขี้เกียจ โอ้โหเดินไงท่านผู้ชม MLG bucket ดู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  โคตรเท่ท่านผู้ชมเฮ้ย เอาพลาดไม่เป็นไรท่านผู้ชมแล้วก็เราจะเดินมานี้ดาบผมจะไม่ค่อยแรงหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่ได้ enchant ทางด้าน sharpness มา จึ๊บ จึ๊บนี่ มาท่านผู้ชมเผื่อเราจะสร้างฟาร์มนี้ได้ไงสร้างฟาร์ม pillager ไงท่านผู้ชม แต่ก็ไม่รู้จะสร้างไหมนะเพราะว่ามันสร้างไปก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิมโอ้ยมันยิงผมเยอะจังเลยมานี่ดิมานี่มานี่ดิโหเวลาตีต้องร้องพาวพาวพาวด้วยนะมา มามา โอเค ตรงนี้เฮ้ยท่านผู้ชมตัวอะไรอ่ะมันเรา ผมเห็นเหมือนเคยเห็นอยู่มันเราจะเลี้ยงมันยังไงอ่ะ ขออะไรเล่าแป๊บนึงขอสำรวจก่อนได้ไหม เพื่อนแป๊บนึงดี มานี่ดีไอ้บ้าเรา ไม่ให้ได้พักได้ผ่อนกันเลยใช่ไหม ขอแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง ขอดูอันนี้แป๊บนึงไหนดูซิมันคืออะไรอ่ะลองขุดออกมา วันดี เอามาถือท็อตถือท็อตถือท็อตได้ด้วย โอ้แล้วอาหารมันคืออะไรวะ อุ๊บหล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 บโอเคปึ๊บปั๊บปั๊บโอเคไม่รู้อ่ะท่านผู้ชมปล่อยมันออกมาแหละ เราไปอันนี้ดีกว่าสำรวจด้านบนเผื่อมันจะมีแต่หรืออะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมสำรวจสักนิดหน่อยโอ้เลเวลขวดน้ำยาเลเวลปลาแป๊บนึง จุ๊บโอเค แครอทแล้วก็มันมีแต่ขยะไม่เป็นไร ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วเพราะวันนี้เราจะมาทำฟาร์ม NPC แล้วผม ไม่ใช่ฟาร์ม NPC เราจะมาทำฟาร์ม iron golem กันนะครับผมเดี๋ยวกลับขึ้นไปหน้าบนแป๊บนึงนะผมจะไปเตรียมของผมจะทำอยู่ที่ spawn chunk นะครับผม อ๋อเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาด้วย อู้ มันน่ารักดีจังเดี๋ยวผมเอาอะไรให้มันถือดีเอานี้แล้วกันถังไม่เอาถังน้ำดีกว่าเอาขนมปังแล้วกันให้มันกินท่านผู้ชมมันดูน่ารักจังเลยอ่ะเอาไปเอาไปเอาไป ขอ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 คืนขอคืนขอคืนเพื่อนขอคืนขอคืนอย่าเพิ่ง มานี่มานี่โอเค ก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ขออ่ะอันนี้ไปกินเถอะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี้แหละแล้วก็ระฆังมันจะตามเสียงระฆังไหมโอ้ไม่สนใจเสียงระฆังเห็นว่ามันจะตามเสียงเพลงนี่ อ่ะ เอ้า ฮะเมื่อกี้แสงอะไร แสงอะไรผมหลอนไปเองหรือเปล่าเนี่ยน่ากลัวอยู่นะท่านผู้ชมแต่ช่างมันเถอะมาเราจะไปหมู่บ้าน NPC ไม่ใช่หมู่บ้านนี่คือหมู่บ้าน NPC เราเลยเนี่ยมาท่านผู้ชมเราจะไปที่บ้านเรากันเนาะผมบ้านที่ยังไม่มีบ้านนะเอาจริงๆที่นี่แทบจะเรียกได้ว่าบ้านชั่วคราวที่จะไม่ชั่วคราวแล้วเนาะผมมาน้องชื่ออันเลว่าเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะเหมือนมาในอัปเดตเดี๋ยวผมเข้า Nether ปั๊บมันตามมาได้ไหมเนี่ย มันตามมาไหมน่าจะไม่ตามมานะ คงตามมาไม่ได้หรอกอยู่ใน Nether เนี่ยท่านผู้ชมมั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 มขนมปังนี่อาหารดีตลอดกาลจริงให้อาหารก็ไม่ได้แย่นะแล้วก็หาง่ายด้วยคือด้วยความที่ว่าเรามี emerald ไม่จำกัดไงเราก็เลยเอาไปแลกขนมปังได้แลกครั้งหนึ่งก็ได้มา1 stack เลยแถมเสียไม่เยอะด้วยท่านผู้ชม บ้านเราอยู่ตรงนั้นโอเคเราจะสร้างในเมื่อ ว้ามาตรงนี้เราจะสร้างตรงไหนดี ก็จริงๆก็อยากได้ตรงเรียบๆนะ ว่า หรือเราจะสร้างกลางนี้ดีก็น่าสนใจนะท่านผู้ชมแต่ว่า คิดแบบนะคิดแบบ งั้นเดี๋ยวตรงนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่แต่ว่าเราก็เคลียร์ได้งั้นเดี๋ยวจะเอาตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะตัดไม้แป๊บนึงส่วนต้นไม้ใหญ่แบบนี้ก็ผมก็เผาไปเลยดีกว่าเพราะมันค่อนข้างจะตัดยากนะท่านผู้ชมนี่เผาไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ ในที่สุดเราก็เคลียร์ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับผมก็วิธีการทำก็คือเราจำเป็นจะต้อง ต่อบล็อกสูงจากพื้น8บล็อกนะผมไม่งั้นพวก iron golem มันจะมาเกิดนะก็จะห่างให้กี่บล็อกดีก็1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะ9เผื่อไว้ก่อนเผื่อมันนี้ก็คือถ้าเผื่อต่ำกว่า8บล็อกเมื่อไหร่พวก iron golem เนี่ยมันจะไปเกิดเดินเล่นด้านล่างนะท่านผู้ชมแล้วก็ระยะห่างจากฟาร์มถ้าเราอยากจะทำเยอะๆเราต้องให้มันห่างกัน32บล็อกนะท่านผู้ชมเพราะว่าหมู่บ้านเมืองนึงเนี่ยมันมีรัศมีประมาณ32บล็อก เอาแหละของเราก็ยังเตรียมไม่ครบสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือรู้ว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะลงไปไงดีปุ๊บ โอเค เดี๋ยวครับกล่องแป๊บนึงนะท่านผู้ชมมา จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บโอ้ย จุ๊บโอเค โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย วิวเวียอุตังกิไม่ใช่โอ้แม่เจ้าโว้ยแล้วก็ใส่ของ เอ้ยอันนี้ไม่ใช่เราต้อง นี่เป็นของที่เอาไว้ทำแล้วกัน อันนี้คือบล็อกที่ผมจะใช้ทำแล้วก็เราต้อง craft รั้วรั้วรั้วเยอะๆเลย รั้วที่มันเปิดได้นะท่านผู้ชม ถ้าเปิดไม่ได้นี่คือ มันจะใช้ทำไม่ได้เพราะว่าเราจะไปล้อมรอบที่ทำมันเนี้ยเดี๋ยวมันนะทำอย่างนี้ปะอ๋อไม่ใช่ มันต้องโอ้มันแสดงว่าต้อง craft stick เยอะๆเลยดิ อันนี้เยอะไปปะถ้าเยอะไปท่านผู้ชมอ่ะสักประมาณนี้จุ๊บโอเค ผมว่าไม่เยอะไปว่ะท่านผู้ชม เอาเท่านี้เลยมา ชึบชึบโอเคชึบชึบแล้วก็ชึบชึบไม่พอ ไม่พอว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว craft ไม้มาเพิ่มอีกปึ๊บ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 โอเคเอาลงมาลงมาลงมาชึบชึบโจ๊ะโป๊ะ28อันเหรอน่าจะไม่พอค้ามาเผื่อเลยแล้วกันเดี๋ยวมันนึงนะค้ามาเผื่อเลยแล้วกันไม่เป็นไรหรอกไม้ตัดใหม่ได้ท่านผู้ชมทรัพยากรในเกมนี้เราเล่นคนเดียว หาไม่ยากหาไม่ยากเอานี้เก็บไว้มีรั้วแล้วก็ต้องมีถังน้ำถังน้ำ4ถัง เดี๋ยวที่นี่มีไม่มีเหล็กด้วย เยี่ยมไปเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับบ้านกันมันหนึ่งมาอันเลอันเลอันเล here we go อันเลอันเลอันเล go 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 อันเลอันเลอันเลเราจะสร้างมาทาง อันนี้เป็นสร้างไงดีนั่นสิสร้างยังไงดีนะเราจะสร้างเป็นขยับมาด้านหน้าแล้วกันท่านผู้ชมชุบชุบแล้วก็ชุบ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 อันนี้จะเป็นขอบมันใช่ไหมอันนี้คือที่นอนมันที่นอนที่นอน เราต้องสร้างกว้างกว้างอีกอันนึงก็จะมีที่นอน3อันแบบว่าอีกอ่ะขยับมาอีกขยับมาอีกโอเคปึ๊บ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 สมมตินะอันนี้เป็นที่นอนนะท่านผู้ชมที่นอนที่นอนนึกภาพจินตนาการอันนี้ที่นอนอันนี้จะเป็นช่องว่างให้มันเดินตรงนี้จะเป็นที่เหมือนแบบเป็นกระจกไว้ดูซอมบี้นะท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้จะเป็นที่ของซอมบี้โอเคชึบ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 บล็อกเรามีเยอะบอกเลยท่านผู้ชมบล็อกเรามีเยอะมีเยอะแต่จะหมดละเยี่ยมเลยชึบชึบแล้วก็ต่อมาอย่างนี้โอเคตึ๊บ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 อันนี้เอาไว้ให้ NPC เข้ามาตรงนี้แล้วกันเราจะต่อตรงนี้ให้ NPC เข้ามาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะต่อรางรถไฟเข้ามาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกทั้งหมดเลยแล้วเราก็จะอ่ะกระจกเหรอสมมตินะถ้าเกิดเราวางเตียงตรงนี้มันจะเดี๋ยวต้องไปเอาของจริงมามันแบบนี้มันนึกภาพไม่ออกก็นึงนะอ๋อโอ้โหผิดอันมันต้องอีกอันนึงแต่พระอาทิตย์ก็จะตกละเดี๋ยวค่อยมาสร้างตอนตื่นมาใหม่แล้วกันเผื่อแบบมี creeper เดินมาระเบิดอย่างเงี้ยท่านผู้ชม เอาแหละตื่นมาที่เช้าอันสดใสอีกรอบนึงไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่มันดูตรงไหนว่า เราอยู่มากี่วันแล้วนะ ช่างมันเถอะท่านผู้ชม กดผิดต้องกด F3 แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือการคราฟเตียง ชึบ ชึบ หนึ่งสองสามโป๊ะโอเค เรียบร้อยแล้วก็เอาขนแกะไปเก็บ ไม่ใช่กล่องนี้มันเป็นกล่องนี้โอเคเหล็กเหมือนจะมากลงไปเอาแค่นี้ก็พอแล้วก็กระจกเยี่ยมเลย กระจก slab ด้วยต้องการ slab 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 ชึบโอเค ได้มา6อัน ได้อยู่ได้อยู่เอาจริงฟาร์มเหล็กแค่อันเดียวเนี่ยเหล็กแล้วก็ใช้จนแบบไม่ทันอ่ะท่านผู้ชมอันนี้คือเราอาจจะใช้อาจจะทำ2ฟาร์มหรือไม่ก็1ฟาร์มก็ได้ถ้า เอาจริงๆคือ1ฟาร์มก็เพียงพอต่อ1คนแล้วแหละแต่ว่าผมอาจจะทำ2อันก็ได้เพราะว่ามันสนุกดีนะผมท่านผู้ชมเราจะได้กลายเป็นเสียโป้เสียกำมะลอนะผู้ชมเงิน6ทับบ้านคุณได้อย่างเงี้ย ตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7อ้าวเวรกรรม ไม่ถึงวะ8 9โอเค แล้วก็ต่อ อย่างนี้กระจก เราต้องวางตรงนี้นี้ เอาแหละ1 2 3โอเคปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้ ชึบชึบโจ๊ะโจ๊ะผมไม่มี silk touch ด้วยถ้าบอกผมวางพลาดมาผมต้อง ทุบแบบเสียของอ่ะผมต้องวางไม่ให้มันพลาดนะท่านผู้ชมตรงนี้เราอย่าเพิ่งวางเพราะว่าเราจะเอา NPC เข้ามาอยู่ตรงนี้อันนี้กระโดดขึ้นมาได้ต้องประมาณอันนี้ก็จะกระโดดชนหัวหลังคาปะ ถ้าบอกตรงนี้ อ่ะสมมติ ตรงนี้กระโดดขึ้นมาได้ท่านผู้ชมแต่ตรงนี้กระโดดขึ้นมาไม่ได้โอเค เราจะให้มันสูงประมาณนี้นะท่านผู้ชมกระจกสูง2บล็อกประมาณนี้โอเค ชึบ ตรงนี้ปึ๊บโอเค perfect เลย ชึบชึบ ชึบ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้ชึบแล้วก็ slab ตรงนี้นี่ slab ต้องวางตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เอานี่เป็นบล็อกเลยดี กระจกแล้วกันชึบชึบโอเควางไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวตรงนี้เรายังไม่วางนะเพราะว่าเราจะไว้วางทีหลังตรงนี้คือเราจะต้องขึ้นมาอยู่คิดคำพูดไม่ออก ปึ๊บปึ๊บเอาไม่ใช่โอ้โห เอาผิดอันไม่ใช่ slab เพื่อน อึ๊บอึ๊บชึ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 บ ปั๊บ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 จบ โอเคเอาของขึ้นมาอยู่ แล้วสิ่งที่เราต้องเอาต่อไปก็คือ ผมไม่ได้เอาลาวามาเยี่ยมไปเลยนะผู้ชม ผมลืมเอาลาวามา The floor is lava เดี๋ยวผมร่างโครงสร้างตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ขุดตรงนี้ ออกขุดตรงนี้ออกแล้วก็ น่าจะแค่ตรงนี้แหละแล้วก็วางนี้ ใช่ อันนี้ถมไปเลย ถมไปเลยท่านผู้ชม ถมไปเลย อันนี้เดี๋ยวกัน monster เกิดเดี๋ยวปักถอดไว้ก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ด้านล่างเราจะไปยังไงดี ไม่ โอ้โห ตกเลย เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ เอาจริงเดี๋ยวว่าขึ้นไปก็ได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเตรียมของมาสักครู่ก่อนนะ เราต้องการถังลาวาใช่ไหม ลาวา1จุ๊บ แล้วก็ slab อีก2อัน ให้มันครบ4อัน แล้วก็รั้วธรรมดาอีก รั้วธรรมดา ธรรมดาไม่ใส่ไข่ ธรรมดาใส่ไข่ โชะ โอเค อ๋อ คิดออกละ ลาวา ใช่ น่าจะเหลือแค่นี้ไหม ขอให้มันเหลือแค่นี้แล้วกันท่านผู้ชม ขี้เกียจเดินไปไปมามา เกลียดมากๆ มาได้ลาวามันแล้ว แล้วก็ของน่าจะครบแล้วไหม ครบแล้วล่ะ โอเค อันนี้ขนมปังเอาขึ้นไป ขึ้นไป เอามาแค่นี้ กระจกก็พอแล้ว อันนี้ลงมา อันนี้เอาขึ้นไป เอาขึ้นไป แล้วก็ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คืออันนี้กับอันนี้ ใช่แล้ว เยี่ยมเลย บล็อกดิน ต้องการบล็อก ไม่ใช่บล็อกดินนี่ บล็อกดินน่าจะต่อไม่พอนะ เราต่ออันนี้ขึ้นไปปั๊บ เราต้องไป เขาเรียกว่าเก็บงานนิดนึง จุ๊บ โอเค เก็บงานเสร็จละ แค่นี้จริง จุ๊บ แล้วก็เราต้องขึ้นไปด้านข้างตรงนี้วะ โอ้ ใช่ ผมเคยเจอปัญหานี้มาบ่อยแล้ว ที่แบบว่าเราจะต้องแบบขึ้นขึ้นลงลง ไม่ใช่ขึ้นขึ้นลงลงดิ เราต้องแบบ คือเวลาวางน้ำเสร็จแล้วมัน hopper มันจะวางยากมาก เพราะว่าน้ำมันจะทะลักใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นผมจะเอาเขาเรียกว่า craft dropper ไปเลยแล้วกัน เราต้องการ dropper เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้พอไหม ไม่พอ เยี่ยมเลย เอาสักนี้ปุ๊บปุ๊บ ชุบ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  8 อัน แล้วก็ drop ไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่ อึ๊บ drop เอ้ย hopper ดิ มันชื่อ hopper นะท่านผู้ชม 8 อันเหรอ 8 อันถึงไหมวะ น่าจะไม่ถึงอ่ะ มันขาดเหล็กหรือขาดอะไรวะ กล่องยังพออยู่ hop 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 hopper 4 อัน โอเค น่าจะพอละ น่าจะพอแล้วท่านผู้ชม มา ต่อบล็อกขึ้นไปเลย โอเค มาถึงแล้ว ก่อนที่เราจะอันนี้เราจะต้อง เดี๋ยวต้องวางรั้วก่อนนะคุณผู้ชม ถามว่าวางไปทำไมวาง เพราะว่าคือกันน้ำนะ คือมันจะมีน้ำแบบ คือสมมตินะท่านผู้ชมเวลาวางน้ำเนี่ย มันจะไหลออกไปด้านนอกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ให้มันไหล แล้วก็ iron golem เนี่ยเกิดไม่ได้ด้วย ถ้าเราทำให้มันเกิดตรงนี้ได้ด้วยเนี่ยท่านผู้ชม ก็คือเราจะต้องวางอันนี้นะ เพราะว่าไออันนี้เนี่ย มันสามารถกันน้ำออกแถม iron golem เดินทะลุผ่านนี้ได้ด้วยท่านผู้ชมดู เนี่ยมันไม่ไปขัดขวางการทำฟาร์มนะ แล้วขุดอันนี้ออกก่อน อันนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แล้วก็ปุ๊บเรามีไม้เยอะท่านผู้ชมเรารวย แล้วก็เปิดให้มันไปทางเดียวกันด้วย ไม่ใช่เพราะอะไรนะ มันสวย แค่นั้นเลย ท่านผู้ชมเห็นผลง่ายๆ เราต้องมีความสวยนิดนึง ปึ๊บ โอเค ไม่เสียของ นั่นแหละ เปิด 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 โอ้ย ไม่ใช่ มันจะต้องโอ้ดีนะเรามี Feather Falling อ่ะท่านผู้ชมมาก็อันนี้ก็วางอย่างนี้นี่ก็วางเนี่ยอย่างนี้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 อ้าวครบแล้วนี่หว่า เออ ไม่เดี๋ยวเราเปิดไปทางนั้นเออนั่นแหละเปิดไปทางนั้นเปิดไปทางนั้นจึ๊บอีกทาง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 เออโอเคเสร็จแล้วแล้วก็ทุบหินออกโชโชโจะโอเคอันดับต่อไปก็เราจะทำการวางน้ำตรงนี้เราจะมาดูว่ามันจะไปตรงไหนกันนะครับผมเพราะว่าเราจะต้องดูตำแหน่งน้ำให้มันมากองอยู่ที่ตรงกลางมันจะได้ให้ NPC เอ้ย iron golem เนี่ยตรงนี้จะเป็นน้ำนิ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เราก็จะทำการวาง อันนี้เลย โอ้วางไม่ได้ ชึบ ถ้าแบบเราต้องเอาขึ้นไปสูงอีกหนึ่งบล็อกเดี๋ยวมาหนึ่งเอาบล็อกอะไรดี ชึบ ชึบโอเคแล้วก็สูงขึ้นประมาณ จึ๊บ แล้วก็ต้องวางบล็อกอันนี้ โอ้ย ทำไมผมวางไม่ได้วางดิเออ โอเคแล้วก็แปะจึ๊บ จึ๊บ ชึบ ชึบถ้าถามว่าแปะไปทำไมอะเหรอเพราะว่าทำให้ลาวามันไม่ไหลออกนะท่านผู้ชมเนี่ยดูนะดูนะ ชึบโอเคพอ iron golem มาใช่ไหม มันก็จะมาโดนตรงนี้ซึ่งมันสูงกว่าเรา มันก็จะโดนลาวาแอะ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 แล้วของพอมันตายของก็จะไม่โดนลาวานะมันก็จะ drop ลงมาตรงนี้ซึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องวาง dropper ตรงนี้แต่ก่อนอื่นมันจะ กลางคืนแล้วเราต้องไปนอนก่อนเก็บน้ำแป๊บเก็บน้ำแป๊บแป๊บนึงเราจะต้องวาง dropper ก่อนแล้วค่อยวางน้ำนะท่านผู้ชมเพราะว่าไม่งั้นมันจะยุ่งยากมันจะอยู่นี้นี่ โอเค เราต้องวางตรงนี้อีก เดี๋ยววางท็อตปักท็อตด้วยดีกว่ามันจะได้ไม่มืดนะ ปักท็อต แล้วก็โอเค อันนี้ก็ปักท็อตเหมือนกันเดี๋ยวมอนเกิดมานี่บรรลัยงานช่างเลยนะท่านผู้ชม ชึบ จุ๊บจุ๊บโอ้ย พลาด ตรงนี้ก็วาง dropper เดี๋ยวค่อยวางแล้วกันท่านผู้ชมไปนอนแป๊บหนึ่งนะเอาแหละท่านผู้ชมตอนนี้ก็เช้าแล้วเรามาสร้างกันต่อเลยดีกว่าผักท็อตที่ผมปักไว้นี่มันก็ร่วงหมดเลยฮะ ไอ้น้ำเมื่อกี้มันไหลลงมาปักท็อตแป๊บนึงมอนจะได้ไม่เกิดนะท่านผู้ชมมอนไม่ค่อยอยากสู้มันเท่าไหร่ยิ่ง creeper อะไรเงี้ยคือมัน ระเบิดบล็อกแล้วบล็อกมันหายไปด้วยขี้เกียจต้องมาแบบ หาบล็อกมาอุดคืนอ่ะเพราะว่ามันระเบิดแล้วมันก็ไม่สวยด้วยดิต้องการ อะไรอีกวะ แป๊บนึงนะขอต่อบล็อกขึ้นไปแป๊บต้องการกล่องใช่โอ้โหผมโคตรอัลไซเมอร์เลยท่านผู้ชมคิดแป๊บๆก็ลืมแล้วอ่ะแค่คิดคำพูดตัวเองยังลืมเลย มันคืออะไรกันครับเนี่ย จุ๊บ มา นี่โอ้ มันจุ่มลงไปไหมทำไมมันเล็งตรงนั้นวะช่างมันเถอะ อ่ะ ชุบ ส่วนตรงนี้ก็ ขุด ขุดดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย จุ๊บ โอเค9บล็อกเหรอ9บล็อกถึงไหมวะ9บล็อก9บล็อก 1 2 1 2 3 4 5 5 6 7 8 9ตรงนี้เหรอ9คือตรงนี้โอเค ปุ๊บ แล้วก็ปึ๊บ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  perfect มา วางน้ำวางน้ำได้เวลาวางน้ำแล้วท่านผู้ชมเวลาสนุกละวางน้ำวางน้ำต้องวางทีละมุมด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเวลาไหลมาปุ๊บมันก็จะมาตรงนี้แล้วก็เลยก็จะลงนี้พอตายปุ๊บของก็จะมาตรงนี้แล้วก็ drop ลงไปนะโคตรจะโหดโคตรจะอันตรายนะท่านผู้ชม ในเมื่อภารกิจเสร็จแล้วเราต้องลงไป ลงไปลงไป เอาแหละเหลือแค่ล่า NPC มานะท่านผู้ชมล่า NPC กับ มันชื่อว่าอะไรว่าซอมบี้นะ คือรางรถไฟ อันนี้ต้องใช้ทองแถมต้องใช้ redstone ด้วยเหรอ เอาจริงดิ โอ้โห เดี๋ยว ต้องการสลามมากเลยตอนนี้ เราจะลากมันมายังไงโอเคกลับมาที่เดิม แล้วก็เดี๋ยวไปลองไปดูหน้าหมู่บ้านแบบมันจะมีไหมวะมันจะมีไอ้พ่อค้าเล่ไหมอะเจอพ่อค้าเล่มากเลยอะ ตอนนี้คือแบบต้องการตัวสุดๆอะตอนนั้นฆ่ามันทิ้งไปเพราะมันไม่มาคือจริงๆก็คิดว่ามันก็จะมาเรื่อยๆแล้วแต่ มันไม่มาจริงๆว่ะต้องการสุดๆไปเลยตอนเนี้ย ขอได้ไหมได้โปรดมาเถอะไอ้มนุษย์ยอดมนุษย์ยอดบุรุษกับม้าเนี่ยอัศวินขี่ม้าขาวขี่ลาขาว อยากได้สลามสุดๆไปเลยอ่ะท่านผู้ชมมัน หาจากไหนได้อีกวะ งั้นก็ถ้าเผื่อมันไม่มีสลามอย่างนี้ก็คงต้องไปหาคลิปหน้านะท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ถึงจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ว่าเราก็โครงร่างโครงสร้างไว้แล้วนะท่านผู้ชมครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ ถ้าท่านผู้ชมอยากติดตามคลิปต่อไปก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดให้เตชินด้วยนะครับผมรักท่านผู้ชมนะครับจุ๊บๆ